โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมจะทำการลง Add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับน่าเล่นและสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับและ Add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลย โอเคมาแล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กับ Add-on Warden อีกเช่นเคยนะครับซึ่งผมก็เคยรีวิว Add-on นี้ไปแล้วนะครับก็นานแล้วแหละนะครับผมแต่อันนั้นจะเป็น Add-on กลายพันธุ์นะครับ Warden กลายพันธุ์แต่ส่วน Add-on นี้จะแตกต่างออกไปก็คือจะเป็น Warden แบบที่มีหลายสายพันธุ์มากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับก็รูปแบบของ Add-on นะครับก็จะเป็น spawn นะครับผมนี่ก็จะมีแค่นี้นะครับนี่มีประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรารีบรีวิวรีบจบดีกว่านะครับขี้เกียจตัดและมาอันแรกครับก็จะเป็นนี่เลย Warden ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะแตกต่างออกไปนะครับผม มันได้ยินเสียงเราก็เลย ฆ่าเต่าเรียบร้อย คำราม นี่ไงตายเลยครับเต่าตายเรียบร้อยแล้วโอเคต่อไปครับผมก็จะเป็น The Blood Warden นะครับก็จะเป็น Warden สีเลือดนะครับผมนี่มาตัวต่อไปครับผมก็จะเป็น Sorden Sorden นะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่คือ Sorden นะครับ ไม่รู้ต่างจาก Warden ยังไงนะ เนี่ยก็ Sorden นะครับผมก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างออกไปละมั้งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปก็เป็น Hollow Warden นะครับนี่ Warden หัวกะโหลกนะครับผมนี่ โอเคต่อไปก็จะเป็น Progressive Warden โอ้ ไหนดูหน้าตาสิโอ้หน้าตาน่าเกลียดนะครับโอ้โหวิ่งเร็วนะวิ่งเร็วอยู่นะครับมาตัวต่อไปครับผม Tyrannosaurus Warden นะครับฟึบนี่โห ตัวอย่างใหญ่นะครับอ๋อ Tyrannosaurus ว่ะ <laughs> ไดโนเสาร์ Warden นะครับโอ้โหคำรามเสียงดังจัด โอ้โห โอ้เฮ้ย มันเสกลูกมันได้เฮ้ย โอ้อย่างเท่เลยโหมันโหดนะเนี่ยตัวต่อไปผมก็จะเป็น Sorden อีกแล้วนะแต่ว่าเป็นตัว Z นะครับผมนี่ขึ้นมาแล้วโอ้เฮ้ยสวยนะเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เฮ้ยเท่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 อยู่เท่อยู่ต่อไปก็เป็น Norden นะครับNorden ก็ <laughs> รูปร่างคล้ายๆเดิมนะครับโอเค อันนี้ คืออะไรอุ้ย ตกใจหมด ขึ้นมาแบบโอ้โหขึ้นอย่างเร็วดูนะขึ้นอย่างเร็วดูดิ <laughs> ขุดอย่างเร็วเลยดูดิโอ้โหโอเคต่อไปก็จะเป็นเซตที่2นะครับผมเมื่อกี้เซตแรกหมดไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเซตที่2ฟึบ อุ้ยเฮ้ย Warden อันนี้มันเหมือน อะไรนะ SCP อ่ะคล้ายๆ SCP เลยอ่ะเนี่ยดูดิผมนึกถึง SCP ยังไงไม่รู้อ่ะ มันตัวขาวเนี่ยมันเหมือนมันใช่เลยนะหน้าตามันเนี่ยมันใช่เลยนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น Morden นะครับนี่ Morden ต่างจากเดิมยังไงวะ หันหน้ามาสิ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่ <laughs> ประมาณ คือมันไม่ต่างจากเดิมอ่ะเอาง่ายๆอันนี้คืออะไร โอ้โห Giant Nothosaurus เหรอโอ้ เฮ้ยก็จะรูปร่างคล้ายๆเดิมนะครับผม คล้ายๆเดิมกับตัวไอ้ไทแรโนซอรัสตัวต่อมาผมก็จะเป็น Maximal ใช่ไหม Maximal Warden ฟึบไหนดูเซ มันว้าวใส่เป็นมันเป็นกะโหลกอ่ะกะโหลกนะครับนี่คล้ายๆตัวแรกๆเลยที่เรารีวิวไปต่อไปก็จะเป็น Crimden คืออะไร Crimden อ๋อ Warden ใน Nether นะครับอ๋อโห วิ่งเร็วนะเนี่ยต่อไปก็จะเป็น Warpen Warpen <laughs> ว้าว ไอ้สองตัวนี้เหมือนจะอยู่ใน Nether นะนะครับ โอเคต่อไป Hybrid Warden ปึ๊บโว้ ว้าวโอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย ไฮบริดก็จะเป็นสีม่วงนะครับโอ้มีแกนพลังตรงกลางด้วย <laughs> เฮ้ยเท่เท่เท่ต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย Crystal Warden ฟึบ วิ <laughs> สมชื่อ Crystal Warden จริงเอ้ยไปมาดูไปมาก็สวยนะเอาตรงไหมWarden ตัวนี้นะครับไม่เท่แต่สวยนะก็คริสตัลมันสวยนะครับผมตามนี้นะครับสำหรับเซตที่2เดี๋ยวไปดูเซตที่3กันโอเคแล้วเราก็มาถึงเซตที่3ครับเซตสุดท้ายนะครับผมนี่ก็จะมีแค่นี้นะครับมีแค่6ตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก็จะเป็น Trident นะครับนี่ ก็ไม่ต่างจากเดิมนะ <laughs> ไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น Warden โอ้ เฮ้ยสีแดงอันนี้สีแดง สีแดงครับสีแดง โอ้มีแกนพลังตกกลางด้วยต่อไปครับผมก็จะเป็นอะไร ลาไดเดนเหรอ <laughs> มีเลไดเดนลาไดเดนนั่นแหละอ๋อ Warden กระดูกอ๋อ Warden โครงกระดูกนะครับ แล้วก็ Trident ฟึบ ใช่โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ครับ ตามนี้ครับผมมีหางไหม เหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีนะครับแต่ <laughs> รู้สึกแปลกๆแล้วตัวนี้มันเดินแล้วโยกหัวแล้วรู้สึกแปลกๆว่ะมาตัวต่อไปผมก็จะเป็นอะไรเนี่ยAmeliorate Warden อ่านยากชิบหาย แค่เนี้ยชื่อโคตรยาวมีแค่เนี้ย โอ้ โอ้เลยนะ <laughs> มีแค่เนี้ย อ่ะตัวสุดท้ายผมก็จะเป็นบอสนะครับก็คือ Lorden นั่นเองนะครับซึ่ง บอกเลยตัวใหญ่จัด ใหญ่ครับใหญ่มากๆจนมันไม่โหลดอ่ะดูดิโอ้โหตีพวกเดียวกันด้วย ดูดิมันไม่โหลดเลยเนี่ยมองไม่เห็นอ้าวนั่น ก็มองผมไม่เห็นหน้ามันอ่ะคือทำยังไงให้มันเห็น คือมองขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับเนี่ยดูดิเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยต้องมองต่ำๆไว้อ่ะดูดิ มันไม่เห็นอะไรเลยเว้ย เอาเป็นว่ามันตัวใหญ่แล้วกันนะครับผมก็หน้าตาน่าจะแบบคือเหมือนไอ้ไทแรนโนซอรัสมั้งน่าจะใช่นะครับซึ่งผมไม่เห็นหน้าตามันซึ่งก็ ผมไม่สามารถพิมพ์คำสั่งทับ QSE มันได้นะครับก็ไม่สามารถฆ่ามันได้นั่นเองนะไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้นะครับตีมันได้ปะเนี่ย ตีได้ปะ เอ้ยตีได้ตีได้นะครับตีได้กดตีได้นะเนี่ยเอาต่อเอา กดตีตรงไหนวะ อ๋อนี่ ตีได้ครับตีได้โอเคตีได้ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้มันนะครับผมโอเคผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Warden กลายพันธุ์ไม่ใช่กลายพันธุ์ Warden หลายสายพันธุ์นะครับผมมันคนละตัวนะถ้าใครชอบเราอยากเล่นนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปมาแล้วนะครับผมโอเคไปละบ๊ายบาย